สวัสดีครับพบกับ MV ยางยนต์ สวัสดีครับพบกับ MV ยางยนต์ วันนี้นะครับผมจะนำ ยางรถยนต์ขนาดเบอร์ 265 60 18 ซึ่งตอนนี้ทางร้านได้จัดโปรโมชั่น เป็นโปรโมชั่นผ่อน 0% นาน 6 เดือน ถ้า ไม่ผ่อน 0% 6 เดือน ถ้าเป็นเงินสดหรือรูดบัตรก็จะมีส่วนลดไปแล้วแต่ยี่ห้อนะครับเรามาเริ่มกันที่ Dunlop ตอนนี้ผมมีมาโชว์ 2 รุ่น รุ่นแรก AT5 AT5 ก็เหมือนที่บอก AT All Terrain มันจะเป็นยางสไตล์ลุยๆ ดอกดุๆโหดๆหล่อๆนะฮะไม่ต้องบอกว่านุ่มเงียบหรือเปล่ามันเป็นยาง AT เพราะฉะนั้นมันต้องมีเสียงบ้างนะฮะถัดมาครับ Grantech PT5 เป็นดอกใหม่เป็นยางทางเรียบเน้นนุ่มเงียบสำหรับ SUV หรือ PPV ที่อยากได้ความนุ่มเงียบนะฮะ อีกยี่ห้อหนึ่ง Deestone Deestone จะเน้นดอกสวย หรือหลายๆท่านก็เรียกกันว่าดอกนิโตะ Deestone เป็นลายซิ่งราคา soft ๆมีผ่อน 0% 6 เดือนเช่นกัน ถัดมาครับ Nexen Nexen เป็นยางเกาหลี รุ่นจะเป็น RH5 จะเน้นนุ่มนวลนิดๆจะไม่ AT จ๋า แต่ก็ยังมีดอกดูๆอยู่บ้างนะฮะนี่ก็ผ่อน 0% ได้ 6 เดือนเช่นกัน สุดท้ายครับ Goodyear Goodyear เป็นตัว เน้นทนสึกช้าดอกเรียบๆเงียบๆไม่เน้นลุย แต่ผ่อน 0% ได้เช่นกัน ทั้งหมด ที่มีมาโชว์วันนี้เป็นยางที่มีจำหน่ายในร้าน MV ยางยนต์ มีโปรโมชั่นผ่อน 0% อย่างที่แจ้ง ท่านใดสนใจตัวไหนสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ MV ยางยนต์หรือเบอร์โทรศัพท์ 0898101634 สอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ